สวัสดีค่ะนะคะ เอฟ ซี ดูสิ อ่าแอนก็ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วมาดูเห็ดนะคะ เอฟ ซี ป๊าดเจอเห็ดดอกใหญ่นะคะ เอฟ ซี แม่ดาดูคลิปของเอสวิวนะคะดูคลิปของน้องวิว เก็บเห็ดปวกนะคะป๊าด อันนี้เห็ดอะไรแล้วนี่ ป๊าด เบิ้งอุ้ยหลายหลายหลายเด้อพี่น้อง เห็ดปวกหรือเห็ดอะไรนี่อุ้ย โอ้ยเห็ดอันนี้หรือเปล่านะคะที่เขาบอกว่ากินแล้วมรณะทั้งบ้าน เขาเรียกเขาเรียกว่าเห็ดมรณะหรือเปล่านะ เอฟ ซี เดี๋ยวเราก็ อย่าไปกินเลยนะ นี่แค่พา เอฟ ซี ดูเขาบอกว่าเห็ดอันนี้นะ มันก็จะมีสองชนิดนะชนิดขาเตี้ยๆนี้กินแล้วเมานะคะกินแล้วเบื่อนะคะแต่ว่า ชนิดที่ขายาวๆนั่นน่ะมันก็คล้ายกันนี่แหละค่ะมันก็เป็นเหมือนกันแบบนี้เหมือนกันนะ แต่ขามันจะยาวมากนะคะมันจะสูงขาวนะ ศอกหนึ่งผุนละพี่น้องอันนั้นนะกินได้นะแม่ดาแม่แม่ของแม่ดาเคยพากินเนาะ ปู่ย่าตายายเคยพากิน แต่ว่าดอกเตี้ยๆนี้เขาจะไม่พากินนะ เขาบอกว่ามันเป็นเห็ดเบื่อเห็ดเมาเห็ดมีพิษนะคะ เราก็อย่าไปกินเลยเนาะ เห็ดมีให้กินเยอะแยะเด้อ ถ่าจากหน่อยนะคะต้องขอโทษขออภัยนะคะ ไม่ได้ทักทาย เอฟ ซี เลยนะคะตั้งแต่ขึ้นไลฟ์นะคะ เราก็ทำ หน้าที่ส่วนรับผิดชอบของเราไปด้วยแล้วก็เราก็พัฒนา ไปด้วยนะคะพัฒนาหลังบ้านหน้าบ้านไปด้วยนะคะ เนาะ พัฒนาหลังบ้านหน้าบ้านไปด้วย อยากเจอเห็ดปวกใหญ่ๆเนาะ แต่แถวบ้านนะคะ เอฟ ซี แถวบ้านนะฝนตกแบบนี้แหละค่ะฝนตก ไม่ไม่ไปยกยอหรือว่าไปตรงป่านะก็ เดินถือตะกร้าเดินเข้าป่านะคะ ถือตะกร้าเดินเข้าป่า ไม่ไปหาหน่อไม้ก็ต้องไปเก็บเห็ดนะคะ เอฟ ซี ตามกอหน่อไม้นะมันจะมีเห็ดเห็ดปวกเห็ดโคน เขาเอิ้นเห็ดตาบหนาดำเนาะ ตามกอเพกนะคะ มันขึ้น โอ้ใครเนาะทำ เอาตะกร้าใบใหญ่ๆเลยไปเก็บ ช่วงนี้นะมันขึ้นเยอะเห็ดปวกนะ หรือไม่ก็เดินตามริมห้วยบางทรายนะคะ โอ้โหลุงช่างมาทำความสะอาดเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวเองเลยนะ ดูสิ ทำความสะอาดเปิดร้าน พูดผิดไปค่ะเปิดร้านกาแฟค่ะขออภัยนะ เอฟ ซี ปากมันเผลอหลุดไปนะคะ โดยที่ไม่รู้ตัวอีกต่างหากนะ เปิดร้านกาแฟนะคะจ้า อ๋อเปิดกำลังเปิดค่ะ พอดีไปพัฒนาหลังบ้านค่ะ ดอกไม้ก็ซุ่มซ่ำ โอ้โหฝูงนกนะคะ ส่งเสียงเจี้ยวเจ้าแล้ว โอ้ค่อยๆเดินค่อยๆย่องเมื่อวานนี้ขัดแล้วนะ ขัดแล้วก็ไม่ลื่นเท่าไหร่ มันก็ต้องขัดทุกวันเนาะเพราะว่าช่วงนี้น้ำมัน น้ำมันซึมลงมาจากด้านบน โอ้ยทองอุไร ทำไมมันงามแท้ ลุงช่างก็มาเก็บกวาดทำความสะอาดถู ร้านกาแฟนะคะ เองนะคะ ทำเอง เสี้ยนฝรั่งที่แม่ดาแบ่งออกไปนะคะมันก็งามเพราะว่าฝนตกตลอดเนาะ เดี๋ยวก็จะมาแบ่งอีกนะคะหญ้าก็ใกล้จะหมดแล้วนะ ที่ช่วยกันทำนะใกล้จะหมดแล้วแล้วก็เอามาแบ่งใส่ตรงที่มันว่างๆนะคะ ตรงที่มันไม่มีเนาะ เมื่อวานนี้ก็เสียดายมันมืดก่อนนะคะเมื่อวานนี้เสียดายมันมืดก่อน เหลืออีกนิดเดียวก็เสร็จแล้วเนาะ เดี๋ยวพา เอฟ ซี ชมทางรอบนอกนะคะ ว่าเป็นอย่างไรนะคะพาดูแต่ฝั่งทางโน้นนะคะมาดูฝั่งทางนี้บ้างนะคะ ก็จะมีป้ายนะคะ ลานจอดรถนะคะนี่มีป้ายสีบอกด้วยนะคะ ปู่ปาริจิตนาคราชนะคะนี่ ก็จะมีป้ายสีบอกนะคะ เอฟ ซี ลานจอดรถตรงเข้าไปเลยนะคะ ก็นี่ค่ะจะมีก๋วยเตี๋ยว สมพรปากนะคะส้มตำ อาหารตามสั่งนะคะ เอฟ ซี โหยเห็นแล้วน้ำลายหยดเลยนะคะ เอฟ ซี ป๊าด ดูนะคะข้างนอกนี่ แม่ดาเอาออกแล้วนะ มันขึ้นเต็มอีกเหมือนเดิมเยอะกว่าเดิม ไหนไหนพริกล่ะ โหดูพริกหน่อย พริกก็สุกเต็มต้นนะพูนพูน พูน หน่วยใหญ่กว่าเก่า แม่ดาเอาอะไรนะแม่ดาเอาหญ้าออกแล้วลูกใหญ่กว่าเดิมนะคะ เอฟ ซี พริกนะเดี๋ยวให้ดูเด้อเดี๋ยวซูมให้เบิ่งเด้อ ผู้สุกหน่วยใหญ่กับหน่วยใหญ่แต่ว่าต้องมาเอาหญ้าออกก่อนเนาะ มันขึ้นอีกเยอะกว่าเดิมเลยนะคะ เอฟ ซี โอ้ยหน้าฝนเนาะ หน้าฝนสู้กับหญ้า ดูสิ ขนาดเอา ลุงพันธุ์ก็มาตัดเนาะแล้วส่วนข้างในแม่ดาวก็มาลื้อๆออกนะ สุดท้ายกลับมาเต็มเหมือนเดิมแต่ดาวเรืองของเราก็ยังออกดอกพอให้เราได้เก็บไปใส่แจกันนะคะถวายพระเนาะ ดาวเรือง ส่วนอ้อยนะคะก็ป้าบอกว่า ให้ย้ายออกจากตรงนี้นะคะแต่ว่าต้องรอให้วันบวงสรวงก่อนเนาะเราจะตัดไป ตัดไปทำพิธีแล้วค่อยรื้อนะคะ แล้วค่อยรื้อย้ายออกไปจากตรงนี้นะคะ อ้อยดำอ้อยสมุนไพร ส่วนดอกไม้ก็ โหมันยิ่งกอใหญ่นะเพราะว่าแม่ดาเอาปุ๋ยคอก ปุ๋ยขี้วัวนะมาใส่นะปรับจนงามหมดเลย แล้วก็ยังมีต้นแมงลักด้วยนะคะนี่ แมงลักก็แอบขึ้นด้วยนะ พา เอฟ ซี ดูรอบนอกเนาะเพราะว่าดูแต่ทางนู้นนะคะ ไม่ได้ดูทางนี้เนาะ ส่วนดอกไม้ก็ เดี๋ยวเราค่อยมาเก็บพันธุ์มันไปขยายอีกนะคะนี่ ดาวเรืองบ้านๆนะคะ มันทนแล้วก็แข็งแรงนะคะ มันขึ้นได้ดอกสวยด้วยนะเราก็เก็บไปวัดเก็บไปถวายพระ เนาะเก็บไปแต่งขันห้าได้นะคะ ส่วนดอกอันนี้ก็เดี๋ยวให้มันแห้งก่อนนะ แดดแดดเราค่อยมาเก็บไปตากแห้งหวานอีกนะคะ ปุ๊ทำความสะอาดแล้ว เดี๋ยวแม่ดาก็จะไปทำความสะอาดเหมือนกันค่ะ ทางนี้ทางนั้นขอลงไลฟ์ก่อนนะคะ ได้เวลาพอดีหนึ่งชั่วโมง สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ